โดน โอ้ อยู่มุมบนขวาเลยนะครับ พุ่งมาใส่สองดอกสามดอก โอ้ย หลุดสับ ขึ้นมาหลุดทางฝั่งนะครับ ยกขึ้นมาหลุด ไกลจัด วัดบนแน่นบันได ใส่สวยเลยครับ นี่ครับ โอ้โห มี3 ขีด 4 ขีดบ่ขาดแล้วครับตัวนี้ นะครับ ถ่ายภาพนิ่งดีกว่า สุดยอดครับ